เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมอยู่เลย สวนก็สวยนะครับสะอาดโปร่งโล่งจัดสรรจัดระเบียบไว้อย่างดีครับไม่รกพร้อมสานต่อกิจการกันต่อได้เลยครับแปลงนี้ เนื้อที่6ไร่2งาน30ตารางวาครับ มีฟาร์มเลี้ยงไก่เนี่ยฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงหนูนาแล้วก็มีบ้านทรงไทยประยุกต์ด้วย สานต่อกิจการกันได้ครับมีโรงเรือนปลูกพืชผักครับโรงเรือนปลูกผักกลางมุ้ง มีบ่อหนูนา100บ่อเลยครับ สวนมะม่วง2ไร่เนื้อที่2ไร่สำหรับสวนมะม่วงครับมีจำนวน120ต้น จัดสรรวางระบบน้ำตัดหญ้าไว้อย่างดีเรียบร้อยสวยงาม มีบ้านพักคนงานนะครับ ภายในตัวบ้านหลังใหญ่ก็พร้อมอยู่ได้เลยนะครับบ้านสวยไม่เก่าไม่โทรม ห้องครัวสะอาด บ่อหนูนานะครับมีเป็นร้อยบ่อเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ราคาเปิดมาที่6ล้านบาทครับ พื้นที่6ไร่2งาน30ตารางวากับบ้านสวยๆหลังใหญ่ๆ1หลัง เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนส4จ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ